<laughs> ป๊าป๊าใส่แม่เยอะหัวแม่เปียกหมดเลยอ่ะ
เขาก็ใส่เยอะ
เหรอ โอ้นี่บ้านโบราณเนาะเด็กของโบราณ
อืม
สมัยก่อน ดูที่ บ้านสมัยก่อนนะป้า ป้าชิมไหมน้องก็ให้ชิมเอาเร็วเร็วน้องเขาจะได้
อืมนี่คืออะไร
ขอบคุณค่ะ เห็ดหิมะตลาดโรงเจนะคะ ตลาดน้อยนี่ค่ะ อืม คนเยอะอะต่อคิวเพียบเลยอะ เห็ดหิมะ เห็ดหิมะตลาดโรงเจอะตลาดน้อยโรงเจอะป้าป้า
มันแน่จุยจุย
อุ๊ยโทษค่ะ ขอโทษค่ะ อืมโทษค่ะ ฝากทิ้งให้แม่หน่อย
ดอกข้างหน้าหกดอก อ๋อครับ ข้างหน้าหกดอกนะคือของพระเจ้า แล้วข้างหลังในสิบเจ็ดดอก เจ้าที่ของไหว้ตั้งพร้อมกันตั้งคนละที่ ไม่ได้ช่วยกันเลยนะ ขอพรเอาเองเลย ไหว้เสร็จแล้วค่อย จำลอง